นี่ฝนตกใส่มามันเป็นดอกใหม่ขึ้นอีก
เบิ่ง บักพริกเพิ่นบ่หัวซ่าบักพริกเครือนี่แหละครับนี่แหละสายพันธุ์มันเป็นจังซี่ล่ะมันดีเนาะมันก็เลยเป็นจังซี่เพิ่นก็ปลูกกล้วยอืม
อืม อืม ไม่ได้ฉีดยาฉีดหยังเด้
นั่นนะครับ เป็น บ้านฮะติดอันบ่บักพริกต้นนั้นปานนี้พุทธโดกคักพุ่นน่ะ <laughs> ป้าดเถอะ ปลูกกล้วยปีกายมาหาเพิ่นเพิ่นว่าบักพริกต้นนี้ก็ตัดสะพุ่นแล้วว่าซั่นเพิ่นว่ายังบ่ตายมันถึงน้ำบ่ป้า
ยังบ่ตายมันถึกน้ำฝนนั่นล่ะ
นี่นะครับอีสานบ้านเฮาก็เป็นจังซี่ล่ะมีความสุขกับการเฮ็ด
ไม่ได้ฉีดยาดากินแบบธรรมชาติ
อืม อืมบ่ได้ ธรรมศาสตร์ดิอ่าสุดยอดเลยสุดยอด
จ้ะ มันแบบเป็นให้กินนะ
ไปชมกันครับ
ออกเลยมาทำสะอาด
อ่า ครับสวัสดีครับวันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับเป็นช่องสาระความรู้เพิ่มพูนปัญญาเศรษฐกิจชุมชนแล้วก็การสร้างรายได้แบบบ้านๆ
อันนี้ก็ตัดไปให้
ไอเดียการสร้างอาชีพ เอาหันมาสักวันจากเบิดแบบวันนี้เบียกสวัสดีครับสวัสดีเอาพวกพูดน้ำบุญสวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้า หวัดดีจ้าหวัดดี
มาหาเพิ่นทุกปีขี่รถไก่ปั๊บเพิ่นเห็นบักพริกดกคักพุ่นนี่เป็นได้บักพริกเข้าจะจะพูดละติว่า บักพริกต้องพ่อปลูกกันบ่
แต่งแต่ปลูกแต่พูดแหละแต่พี่กายนี่
อื มอ่าอ่าตั้งปีไก่พวกนี้แสดงว่าเก็บกินเบิดปีนี่มันบ่
ต้น ต้น ต้นจ้าเห็นไหมกินเบิดปี
โอ้เอาอย่าเฝ้าเศร้าเพราะเบิ่งถึงบักพริกน้ำจักก่อน เพิ่นเพิ่นย่านฝนนะ บักพริกอันนี้บักพริกเครือบ่ป่ะ
พริกเขือจ้า
อืมเอาอยู่ทั้ง
พริกเขือ พริกเขือบักพริกขาว
บักพริกเครือ แต่ว่าผมมาหน่วยหน่วยซ้ำเนี่ยเดี๋ยวนี้แพงเลยบักพริกช่วงนี้มันมา
จ้า
มันมันสายพันธุ์มัน
อืม
มันแพงเพราะว่าย่ำย่ำหนาหนาฝนหนาเฮ็ดหน้านี่มันบ่มันสิแพงกันบ่ป่ะ
จ้า พอได้เก็บกินเนี่ย
อืม ลืมถามเพิ่นเพิ่นซื้อว่าจังใดก็ซื้อแนะนำเจ้าของแหน่
อืม เสื้อ นางสันทยาสารโพคาค่ะ
อ่าเลี้ยงกบเนาะอ่าเพิ่นฮะรายได้เพิ่นปีละหลายแสนเด้ครับนี่
จ้าเลี้ยงกบ ฟาร์มกบ กบเลี้ยงงัว
เลี้ยงกบเลี้ยงงัวเป็นอาชีพแต่ว่าบัดนี้เบิ่งเบิ่งบักพริกเพิ่น บักพริกต้นนี้แต่ปีที่ผมมาถ่ายคลิปเมื่อบ่แม่นหลายเดือนแล้วบ่ปะ
ว้ายตั้งแต่ผู้เดือนนั่นนะผู้จะมาเฮ็ดคลิปบางเดือน
เบิ่ง
กุมภาเนาะ
ครับ มันมันก็เลยดกเนาะพวกเนี้ยมันเป็นอย่างจังไดคือดกปะคือตามความ
กุมภา ดก จากแล้วมัน
ถึกน้ำบ่
มันถึกน้ำฝน
เอาบางเทื่อพึก
ฝนมามันก็มีฝุ่นมีปุ๋ยอยู่ในนี่
บางเทื่อถึกน้ำฝนเพิ่นมันอยากเป็นเหี่ยวได้
จ้า
ถึกห้วยแล้วมัน
อันนี้ อันนี้มันบ่มีโรคตัวนี้นะ
เพราะว่าบักพริกอันนี้มันบ่มีโรคเนาะ
เออบ่มีโรค
พริกพริกที่
แล้วก็บ่ได้ฉีดยาได้นี่น่ะ
แม่นบ่
อือธรรมศาสตร์
เออนั่น
ใส่แต่ฝุ่นอันคอกอะไรฝุ่นคอกแล้วมาใส่
ครับครับ ใส่ปุ๋ยคอกลงไปใส่ซื่อๆแล้วบ่ได้รดน้ำเลยเป็นบ่นี่
จ้า จ้าไม่ได้หดน้ำเลย
เบิด เบิดปี
ไม่ได้หดน้ำถ้าแต่น้ำฝนมาว่ามันมีน้ำมาหด
อ๋ออืมอืมอืม บัดนี้ป้าก็ปลูกบัก
ปลูกกล้วย
กล้วยกล้วยเป็นสายพันธุ์หยัง
สายพันธุ์อันอันกล้วยอ่องเขาเนี่ยแหละกล้วยน้ำว้าอันกล้วยอันนี้
อืม กล้วยน้ำว้า
จ้า
อ่า สังเกตบักพริกพูดนะครับ ก็อยากให้เห็นบรรยากาศบักพริกป้าเวลาไปเขาเก็บไปขายเขาเก็บอันหน่วยจังไหนไปขาย
อันนี้แล้วนี่
หืม
นี่นี่เฮิมเฮิมเลย
เฮิมเฮิมผสมแดงจักหน่อย
จ้า จ้าลังลังเผื่อเข้าเจ้าสั่งกะบักเพชรเพชรอ่อนเขาจะไปกินกับก๋วยเตี๋ยว
อืมอืมอืม
ก็เก็บอ่อนไปให้เข้าเจ้าแล้วแต่เข้าเจ้าสั่งนะ
ครับครับเขาก็เก็บไป
จ้า
อืมปลูกเฮ็ดพื้นที่อันคือยังป้าเนี่ยปลูกข้างคลองกันบ่
ข้างโค้งค่ะ
ย่ำย่ำแรงเป็นไงย่ำแรง
ย้ำแรงกะมันก็แห้ง
เขาขอน้ำเวลาขอน้ำมา
อันน้ำคลองเราบ่มาจักเทื่อ
บ่
เออเพราะว่าคลองมันไกล
เอามันเป็น คลองไก่
มันมาบ่ฮอดเฮาก็ปั่นน้ำสะออกมา
อ๋อป้าป้าปั่นน้ำปั่นน้ำอ๋อ
น้ำสะมาเห็นหวกแล้วก็ ก็เอาหดอันนี้พร้อม
อืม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 อ๋อเป็นการปั่นปั่น
กล้วยจ้ากล้วยนี่ก็ปีที่สองนี่
กล้วย กล้วยราคาดีปะ
ราคาดีอยู่ หวีละสามสามสิบบาทพอแล้วหวีหนึ่งนะจ้าเนี่ย
ราคา หวีหนึ่งนะ
นี่
เมื่อเมื่อหนึ่งบักฮุงคือกันเด้ว่าบางบางบักฮุงกัน
เออ
บักฮุงอันที่ไปถามเขาเจ้านี่หน่วยละเศร้าเด้
เออ
นี่นะหน่วยยังสินะหน่วยละเศร้าเด้เนี่ย
อืม อืม
เพราะว่าคันหน่วยน้อยยังสี่สิบบาทนี่หน่วยฝั่งซ้ายฝั่งขวานี่ยี่สิบบาทผมไปเบิ่งผมซื้อในตลาด
อืม เออ
หน่วยละเศร้ามันเพราะว่ามันมันมันปลูกยากเด้
แม่นแม่นมันมันเบิกง่ายอยู่ได้บักหงเนี่ย
อืม แม่นบักบักฮวงนี่ชั่วจะใหญ่ซ้ำนี่นี่ชั่วจะเป็นหน่วยซ้ำนี่ระยะเวลา บ่ต่ำกว่าห้าหกเจ็ดเดือน แม่นบ่ปะ
แม่นแม่นอยากรอบปีพู้นละ
อืมอืม รอบปีเลย
จังจังได้
อ่าสายพันธุ์กล้วยมันมีหลายสายพันธุ์อันนี้เป็นกล้วยน้ำว้าป่ะปะ
อันนี้เกลือหอยน้ำบา
กล้วยกล้วยน้ำว้านี่
พูนขยายออกไปถูกทั้งผูกกระไดผู้
อ่า
บักหงดกได้ทั้งผู้
บ่เอาเอา
ดกได้ทั้งบ่อหวก
อันกล้วยนั่นกล้วยยังสั่นนี่คือเป็นหน่วยบ่คือกัน
อันนี้กล้วยหอมอันนี้กล้วยหอมท้องอันนี้
เอาเอาเบิ่งกันเบิ่ง
กล้วยหอมท้องอันนี้
เบิ่งหน่วยมันเนาะหอมทองมันสิเป็นจังซี่
หอมท้อง จ้า
ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังบ่
บ่ใส่ใส่ฝุ่นแต่ปลูกที่แรกหูละอันละคู่ละคู่เนี่ย
ก็ใส่
ปลูกเครือมันเหรอ
อืม
ว่ามันงามอยู่
อนาคต ช่วงช่วงหน้าหน้าหนาวนี่ป้าคิดว่าน่าสิปลูกผักแถวๆนี่แม่นบ่
ปลูกนั่นนี่บัดแรกก็ตัดหญ้าออก
เออเออ
หญ้านี่ก็เอาไปให้งัว
ผักหยังที่เฮาปลูกส่วนมากนำเวลาเฮานะ
ผักหอมผักกาดคะน้า
อืม
ผักบัว
ช่วงหน้านี่นี่คนส่วนมากเขาจะไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะป้าเนาะบ่มีเวลาในการเฮ็ดปลูกผักปลูกนี่
จ้า จ้า
ตามความคิดป้าปลูกผักหน้าหน้าหน้าฝนนี่เป็นจังไดมีปัญหาบ่
อืม หน้าฝนน่ะมีปัญหามันทอมันอยากเปื่อย
มันจะเปื่อยบ่
จ้า
คนเคยบัดนี้ราคาผักมันก็เลยสูงแม่นบ่
จ้าปลูกมันปลูกบ่ได้ช่วงนี้
อืม ก็เลยปลูกที่ปลูกก็คือมีกล้วยมีบักพริก
อืมมีบักพริก
บักเขือ
บักเขือ
เอาเอาย่างย่างไปเบิ่งหม่องนี้บ่ต้องไปถึงพุ่นก็ได้เฮาไปย่างไปเบิ่งนี่ย่างข้ามไปสักกันเป็นมีขัวข้ามได้แล้วเออฝั่งนี้ก็เป็นของป้า
ฝั่งน่ะ ไปทางไหน <laughs> จ้าฝั่งนี้ก็เป็น
ฝั่งนี้นะนี่ไหม
จ้า แม่นอันนี้ก็แม่น
เอาย่างย่างย่างไปชมจักหน่อย
อันนี้หญ้าให้งัวอันนี้
เอ อย่างย่างงัวพร้อมมีงัวจักตัวปะ
งัวสิบสี่สิบห้าตัวสิบสี่ตัว
ว้าเด้อสองเท่านะ
จ้า
สองเท่าเบิ่งบัดนี้
ปลูกหญ้าอันนี้นะ
หญ้านี่เขาเอิ้นหญ้าหยัง
หญ้าแองกูล่า
แทงกุหลาบมันเป็น
แองกูล่า
มันนิยมกินบ่อันพวกนั้น
อันจ้ามันกินแซ่บเด้
งัวนะ
ก็ขายพร้อมนี่ตัดขายโลละห้าบาท
อืม เออเออ ผักขะก็มีบักฮุ่งเพิ่นปลูกหลายเด้อนี่
หญ้านะ หลายผู้ผู้ทั้งผู้แห่งดกทั้งผู้
โอ
อัน้นี้ก็เลี้ยง
บ้านเพิ่นงามๆครับเบิ่งเพิ่นนอนนา
เลี้ยงปลาดุกสะเนี่ย
สานี่เป็นสาปลาดุก
ปลาดุกตัวนี้นะ
ปลาดุกลงหลายบ่ปะ
ปลาดุกลงอันพันสองพันตัวนี่แหละ
อ๋อ
เอาลงปล่อยไว้นี่นะ
นี่เห็นบ่มันเป็นบรรยากาศที่แบบเฮามีความสุขเลยเบิ่งการเฮ็ดการทำเห็นบ่
จ้า
มี ปลูกต้นหมอกต้นไม้บอนเพิ่นก็งามแต่บอนสีน่ะเพิ่นขายอยู่บ่ล่ะนี่นะก็ได้
บอนสี ขายมีผู้ซื้อก็ขาย <laughs> ส่วนมากไม่ได้ขายตรงนี้นะ
โอ้งามงามงามยามที่มันสิสวยมันบ่ลงหัว
จ้า อันอันนี้ก็ เฮ็ดเฮ็ดเล่นดอกนะ
อื ม
เฮ็ดเบื้องนะแต่อัดกี้เอาอะ
อ๋อ กบกบเป็นไง กบที่เฮ็ดใหม่นี่บ่
จ้านี่ละเฮ็ดใหม่นะ
อ๋อ
วันนี้ก็เอาอันเอาขึ้นมาปล่อยนะเก็บขายไปแล้วตัวละบาทนะเหลือบ่หลายนะ
บ่ใส่ตัวละบาทเหลืออยู่บ่
นั่นนี่ตัวละบาทนะนะตัวละบาทหักสาวขายแล้วตอนนี้มันเพราะมันมันยังบ่หลาย
เอาอันอันนี้อันนี้จะเอาไว้เป็นพ่อพันธุ์บ่นี่
อันนี้พ่อพันธุ์
กบไปพ่อพันธุ์
จ้า
เอามีเทคนิคการเอาไว้ก็คือเฮ็ดเป็นบ่อพลาสติกไว้
จ้าเฮ็ดบ่อพลาสติกเพราะว่าลงสระมันมันแออัดกันหลายน้ำมันอยากเสียก็เลยมาเฮ็ดจังซี่แล้วก็ถ่ายน้ำ
อ๋อแออัด อ๋อท้ายน้ำอ๋อ
ปล่อยน้ำไปให้กกไม้กิน
เออเข้าท่าอืม
มันซุ่ม
แต่ว่าปลากบนี่บ่มีบ่มีโรคมีภัยเลย
จ้า
อืม
ตัวนี้กะ
เบิ่งเบิ่งย่างเบิ่งฝั่งนี้เลี้ยงหยังซะนี่
ตัวนี้กะ ตัวนี้นะเลี้ยงกบคือกันนี่มาเบิ่งมาเบิ่งเนี่ย
กบ ใช่ใช่เบิ่งมันเป็นจั่งใด
เออขอสิพาเจ้ารอดไปหนีเด้อ
บ่บ่รอดก็ได้เบิ่งอยู่ข้างนอก
นี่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 มามาเบิ่งกบนี่
อ๋อเอาไปเอาเอาข้ามบ่
ความนี่ความนี่
อ่าไปไปเบิ่งนำกันมาบ่ได้บอกเพิ่น
นี่มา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 เบิ่งกบตัวนี้
เออเอาเอาย่างไปเบิ่ง
นี่แม่พันธุ์มันนี่เขาสิสมปีหน้าเนี่ย
โอ้ปล่อยไปได้หนีเลยตัวนี้
จ้าขับปล่อยลงนี่เลยเนี่ย
อืมอืมอืม
นี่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 มาเบิ่งเลย
โอ้เพิ่นสิซึลึบอยู่นี่เลย
จ้านี่นี่นี่หัวอาหารหวานให้กินเนี่ยเกมตั้งหัวอาหารแม่ย่านะเกม
อื ม อ๋อไปเอาอาหารมาใส่มันก็อยู่ลึบๆๆขึ้นมานี่เลย
อันจะขึ้นมากินนั่นนี่เลยล่ะเนี่ยแม่นเบิดละแม่พันธุ์มันละนะ
โอ้ยมันบ่ออกบ่
บ่บ่ออกแล้วพ่ออ้อมอ้อมเบิดละ
เออ
อันนี้กระเพาะปลานิ้นขายเนี่ยเอาขึ้นขายคู่มือ
ฮะ พ่อปลานิ่น
จ้าเอาขึ้นขายได้เงินเท่าใดละสองสามพันละนี่ซะน้อยๆปลานิ้นนั่นที่เขาซื้อบ่แม่นปลาธรรมชาตินี่ละ
ปลานิ่นหมายถึงปลานิ่นที่เฮาอั่น มันบ่ อืม
มันออกลูกมันหลายมันขับซะกันเลยลองขายพระเจ้าก็มาเอาน้ำบุละห้าร้อยหกร้อยเงินตัวละบาท
ครับครับครับ อ๋อ
ตัวละบาท
เอาเพิ่นเอาหัวอาหารมาให้เบิ่งเอาบักหลาเอามาเบิ่ง
เอามาเออเอาคันนะมาเลย
อ่าเบิ่งพุ่นน่ะ
เมื่อวานน่ะมันกินเนี่ย
แสดงว่าเอาไว้เอาไว้บ่จั่งซี้มันก็มันกว้างเนาะ
จ้ามันอ้วนเด้
มันก็สิหากินไปนำครับมันบ่อิ่ม
จ้า
นั่น
เลี้ยงแบบธรรมชาติตัวนี้นะให้มันขึ้นอยู่กลางคืนมามันก็ขึ้นกับไต้แมง
โอ้แบบว่า ห้อง
ไต้แมงไม้ให้มันกินกินธรรมชาติไม่ต้อง
ห้อง ห้องอบอบอบเลยติ
บ่ค่อยได้เกลือไหม
โอ้ แสดงว่าเฮาก็บ่ค่อยเกลือ
เกลือมือละคาบ
บ่
มือละคาบแล้วก็
เอา บัดเวลาเฮาสิเพาะปีหน้าเฮาก็จังมาจับเอา
จับเอาเฮาก็เกลือหัวอาหารเฮาก็เอาดังต้องตักเอาเอาง่ายๆดอกครบเลี้ยงเนี่ยนะ
โอ้ ห่านห่านห่าน เพิ่นสิมาลืบๆๆๆมาโลดติ
กิน จ้า
นี่แหละคือความสุข ห่านเห็นว่ากบกบหลายกบเบิ่งเบิ่งกบเพิ่นครับ เพิ่นปล่อยไว้ในบ่อใหญ่
ปล่อยครับ
ในนี่ก็เป็นปลาปลานิล
จ้าปลานิลอันเนี้ย
มันแพร่บ่ปลาปลานิล
แพ้จังว่าได้เอาขึ้นขายนะ
อื
อันลูกมันน่ะมันออกลูก
ม นี่
เงินสองสามพันละสะน้อยๆอ่ะนะ
บ่ ป้ากบอยู่ในนี่ประมาณจักตัว
กบอยู่นี่สิประมาณวางสามสี่ร้อยตัวนี่แหละ
สามสี่ร้อยตัว
บ่ได้เอาไว้หลายอ่ะ
อ๋อ
อันนี้ปลานิลมันก็มันก็มากินเหนือน้ำน้ำกันน่ะนะ
อืม เบิ่งนะครับเพิ่น เป็นบรรยากาศ การเลี้ยงกบในบ่อแล้วก็มันก็สิโรคภัยก็สิบ่ค่อยมีแม่นบ่ป้า
จ้า ก็เงี้ยมามันก็ขึ้นมาหม่นเขาเนี่ยล่ะหม่นเขาไปส้นแดดแดดบ่เห็นเด้
หือ อ๋อแดดมันร้อนมันสิซน
จ้ามันสิเข้าส้นเลยเด้
อืม สายพันธุ์มันคือสีทอง
สีทอง
เฮาบ่ได้คัดเลือกตัวผู้ตัวแม่มันบ่นี่
ยังบ่คาดอันเนี้ยนะ คาดว่าสิเป็นแม่เนี่ยนี่นี่ซุ่มนี่แม่เบิดเนี่ยอ้วนๆเนี่ย
อ๋อ บ่ตัวใหญ่ๆนี่ อ้วนๆนี่แม่
จ้า
พวกนี้สิผสมได้ปีใดปีหน้า
ปีหน้าก็สมได้แล้วเนี่ยเดือน เดือนกุมภา
อืม
กุมภานี่ก็เริ่มมาออกสมแล้วเนี่ยเพราะว่ามันเป็นกบหัวปีอันนี้เป็นกบตั้งแต่เดือนกุมภา
อ๋อ ครับครับ ครับครับ ป้าปีปีถามแหน่ปีเบิ่งหนึ่งหั่นป้าได้ได้รายได้หลายปานใดแต่เลี้ยงกบไปเฮ็ดเฮ็ดฮวกนี่
รอบปีก็สมได้ อันแม่พันธุ์ข่อยบ่หลายเนาะปีวังหันนะ
อา
แม่พันธุ์ข่อยสองร้อยหนึ่ง
ครับ
ก็ก็ได้อยู่ได้พอได้ใช้อยู่
อืมได้พอได้
ขาย ขายขายนั่นเพราะว่ามันเป็นเนาะหวกนะมันได้อยู่สุดละร้อยโล
ครับครับ
สุดละร้อยโล เขาก็เอาออกขาย
รายได้หลายปานใดยอดเงิน
ก็
มูลค่า หลายแสนอยู่บ่
<laughs> มันพอได้ใช้
เนาะบ่ได้ใช้มันบ่ได้บอกเด้สองแสนสามแสนนะ
พอได้ใช้ พอได้ใช้พอได้ใช้ล่ะ
สุดยอดครับเออ
อันเด่นน่ะปลานิลน่ะ
อ๋อปานนี้มันก็มากินอาหารเฮา
จ้ามันมากินเนี่ยก็ออกลูกเขาก็ลองขายน้ำลูกมันน่ะ
อืมๆๆ อื ม
มีผู้ซื้อเขาก็ขายตัวละบาท้
โอ เอาเอานี่แหละเป็นวิธี
เห็นเจ้ามาเบิ่งนั่นนี่อีกนะ
ไสมันเป็นจั่งใดเอาเบิ่งเพิ่นพาเบิ่งของดีเพิ่น
นี่กบน้อยตัวนี้ก็ได้
อ่านี่ล่ะมาเห็นมาบ่ได้บอกบ่ได้กล่าวเพิ่น
มันอยากหกหน่อยเนาะพื้นที่ก็ได้
อ่าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
อันนี้อะไรเนี่ยเนี่ยเขาก็เลี้ยงเนี่ยตัวละบาทเนี่ย
อ๋อลูกฮวก
กบเนี่ยเขาเลี้ยง
โอ้ลูกกบน้อยตัวละตัวละบาทป่ะนี่
จ้าสุดสุดท้ายเนี่ยเขาเอามาเลี้ยงนะ
อืม
เอามาเลี้ยงนะเนี่ยนะ
แดง อ๋อมันตัวเป็นตัวน้อยคันเฮาเฮาเอาตัวนั้นมาไฟเฮาไปเป็นพ่อพันธุ์
จ้า จ้า
แม่พันธุ์
อันนี้ก็เห็นแม่พันธุ์ใดอยู่นักลาลาจังเขาก็สมเอา
อืมอื ม
เลี้ยงไว้ผมมีมีผู้ซื้อก็ขายอย่างนั้นนะ
ครับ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  สุดยอดสุดยอด พี่มาเบิ่งกบพี่ปะเบิ่งหมองพี่กันนะเอาบ่สิสิบ่กวนละ เป็นการเฮ็ดเกษตรแบบบ้านๆเฮาป่ะ
เกษตรแบบ
ถามถามความรู้สึกซะก่อน ความรู้สึกที่เฮาเฮ็ดอยู่ตัวนี้
ความรู้สึกนะมีมีความสุข
เกษตรบ้านเฮานี่ เป็นจั่งใด
มีความสุขกับมันนะตื่นขึ้นมากะ
เออ
นึ่งข้าว
เออ
ออกมาเกลือกบ
เออ
ออกมาเบิ่งมาแยงมันนี่แหละ
ครับ มีความสุข
จ้า
เออเอาเอาเอาหันมาสักกันเอาขอบคุณได้หลาย
ก็อยู่ จ้า
ผมจะมาหาอีกเรื่อยๆบัดช่วงนั้นเนาะอืมจะไปมาเบิ่งเนี่ยครับ
จ้า
เป็นบรรยากาศดีๆนี่พี่น้องบ้านเฮาอีสานบ้านเฮากะเพียงที่ละเฮ็ดเกษตรแบบผสมผสาน เลี้ยงงัว เลี้ยงกบ ปลูกผัก ปลูกบักพริก ปลูกกล้วย โอ้ยเท่านี้ล่ะอีสานบ้านเฮา
โอ้ ผักอีตูพักเขาว่าพักนะบ่ได้ซื้อผู้ปลูกไว้ผู้
อีตูอีตูมันงามได้ปีนี้เนาะ
จ้าผู้ผักอีตูทั้งผู้
อืมเอา อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆครับ สวัสดีครับ